โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องหวัดดีปีใหม่นะครับ ปีนี้เป็นปีอะไรนะ ปีลิงนะครับ ปีลิงจักจักก็รักจริงๆนะครับ ก็สำหรับปีนี้นะเป็นปีแห่งความรักนะฮะไม่เกี่ยวกับเกมเลยใช่ไหมโอเค งั้นเราเข้าเกมกันดีกว่าครับ ก็สำหรับ เกมใหม่ที่เราจะเอามารีวิวแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ครับ เป็นเกม เกี่ยวกับอะไรที่แบบน่าดูนะฮะสาวๆนะฮะ Girls Reload นะครับ เป็นเกมเมะๆหน่อยนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ใน Android นะครับ อันนี้นะครับผม ก็เกมยัง closed beta อยู่นะครับ ให้ test กัน ก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ Girls Reload นะครับ ก็ลงทะเบียนให้เป็น ผู้เล่น closed beta ก่อนนะครับ แล้วก็โหลดมาก็ตรงนี้นะฮะ อันนี้ชื่อนี้เลย โอเค หลังจากโหลดเกมเสร็จแล้วก็ลงเกมนะครับ เข้ามา ตัวเกมเนี่ยสามารถใช้ ID ได้ 2 แบบนะครับ คือการใช้ ID ของ Facebook Login นะครับ อันนี้นี่จะไม่หายอยู่ยงคงกระพันคู่กับ ID เราไปตลอดครับ กับอันที่ 2 คือใช้ Sync in the Gate นะฮะ อันนี้ Login ไปตัวหายนะครับผมนะฮะ ดังนั้นก็ใช้ Facebook นะครับ ถ้าเกิดใครที่ กลัวตัวหายนะครับผม หรือจะใช้ ID ของ Good Game ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูวิธีการ สร้างตัวละครและการเล่นเอาเกมไม่มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห เพลงมาละ เพลงค่อนข้างที่จะเร้าใจนะฮะ นี่ครับ โอเค ก็ตัวละครเนี้ยที่ให้มีให้เลือกนะ มีอยู่2ตัวครับ มีเด็กชายกับเด็กหญิง ตรงนี้นี่ไม่มีอะไรมากมายครับ ชอบตัวไหนก็เอาไป แล้วก็ใส่ชื่อซะนะครับ แล้วก็ เข้าเกมนี่ครับ นะฮะ นี่ครับ ก็เป็น step นะสำหรับเกมมือถือที่เริ่มแรกนะจะต้องมีการ tutorial นิดนึง สอนให้รู้ว่าเล่นกันยังไงนะสำหรับเกมนี้เนี่ย เล่นในมือถือได้นะ แต่ใครที่ไม่มีมือถือนะครับ เพราะว่าเป็น iOS อะไรอย่างนี้ สามารถที่จะใช้ BlueStacks หรือว่า FX เล่นได้ ซึ่ง เกมเนี้ยจะต้องไม่ทำการเซตจอยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ฮะ เซตปุ่มนะครับนะเพราะว่าการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ ใช้การ touch screen สู้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ต้องมาเซตตรงนี้ก่อน ไม่งั้นก็จะบังคับไม่ได้นะครับ ฮะ ตัวเกมนี้ไม่มีอะไรมากฮะ เดินยิงอย่างเดียว โอ้โหแล้วดูปืนนี่ นี่มันปืนเอสชัดๆนะ ปืนกระจายครับ และมีการใช้ skill นะฮะ ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยก็ยิงไปแล้วก็มีการ drop ของนะ เป็นเงินนะฮะ เก็บมามีเจอบอสอะไรประมาณนี้นะครับ เสียงในเกมกับรูปแบบกราฟิกถือว่าทำได้ดีนะ ผมว่าตัวละครน่ารักดีนะ นะครับ สังเกต interface ด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของเลือดและก็กระสุนที่มีอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบ กระสุนมีหมดนะฮะ มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เจอบอส โอ้โห อะไรจะโหดขนาดนี้ฮะ จบแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ขอ skip ไปแล้วเนาะ นะครับ ไปดูในเกมเดี๋ยวว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ご主人様、新しい任務が来たよ。
นะครับ โอเค นี่ครับ
リュックを開けたら
นะฮะ
装備と道具が調べられるよ。
ก็ ตัวละครแรกๆเนี่ย
リュックは常に注意してね。
ตาม quest เลยนะครับ quest จะสอนให้เราเล่น เกมเปิด closed beta มาตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 นะ วันนี้วันที่ 13 นะครับ นะ ใครที่เล่นวันนี้นะครับ ก็ได้นะครับ นะ แต่เล่นได้แค่ถึงวันที่ 15 นะ นี่ฮะ การยิงก็กดค้างไว้เลยก็ได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะบังคับ ปุ่มทิศทางนะฮะ แล้วก็ตัวละครก็จะเดินไปเดินมานะครับผม ประมาณนี้ฮะ เจอของเจอกล่องนี้ก็ยิงได้ฮะ แล้วก็มี skill ด้วย นี่ไงล่ะซอมบี้ตายซะ นี่ครับ ของตามทางอย่ามองข้ามนะครับ เก็บไปซะ นี่มีซอมบี้มาแล้วก็ skill ใส่ปลาแล้วไง แล้วหมุนยิงเดี๋ยวโอ้ยอะไรอ้วนอะไรอ้วน ซอมบี้ขี้อืดนะฮะ โอ้โห ไม่ถึงผมหรอก ผมเทพนะฮะ อันนี้มันแค่ฉากแรกเอง โอเค นะครับ ก็จะได้ของมาได้ตังค์กับได้เพชรมานะครับ ตังค์นี้ก็ซื้อของปกตินะ ส่วนเพชรนี่น่าจะเป็นทางด้านของ item ที่เอาไว้ซื้อของพิเศษก็ได้จากการเติมเงินนั่นเองนะครับ นะฮะ โอเค
新装備をゲットして身につけたら
นะครับ หลังจากที่เรา ผ่านแล้วนะฮะระบบก็จะค่อยๆบอก
もっと強くなるよ。
status นะฮะ การได้ของ การมี skill นะฮะระบบต่างๆเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะให้เราได้เรียนรู้
スキルを学べば戦闘力を増強することができるよ。赤い点は
นะครับผม
新しいスキルが学べることを意味するよ。
นะฮะจะค่อยๆขึ้นมา นะ เป็นระบบที่สอนนะฮะ แล้วก็ดูนิดนึงนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมีด่านต่างๆมา อย่างนี้ครับ โอเคนะฮะ นี่ครับ เสียงอย่างกับเกมแบบเกม fighting อ่ะนะ เสียงไฟ KO อะไรประมาณนี้ฮะ กดค้างยิงต่อเนื่องฮะ เจอเข้าไปก็ยิง อย่าไปรอถังขยะมีทำไมก็ยิงดีนะครับ ไม่ได้กินบอกครับผมใส่พิ้วนะ อะไรอะไรซอมบี้อะไร โอ้อะไร มา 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 ประมาณนี้ฮะ ก็ skill ไป นี่ครับ skill ทำอะไรผมไม่ได้ฮะ เฮ้ยเกาะเก็บเอาไว้ไหนเอาเข้านี่นะครับ เฮ้ยบอสมันน่าคุณนะ นะฮะ ซอมบี้แล้วไงฮะ นี่ โอเค คือเวลาเรายิงเนี่ย ระบบจะทำการล็อกเป้าให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะ นะครับ ถือว่าผมเก่งนะเหมือนกันนะเล่นครั้งแรกทำได้ขนาดนี้นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะ ว่ามีอะไรให้น่าติดตาม ให้น่าสนใจนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ ก็สาเหตุนะฮะ ที่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปแล้ว หรือว่าอ่านข่าวแล้วควรจะเล่นในวันนี้นะ ก็เพราะว่าวันนี้เขามีเซอร์ไพรส์นะครับ นี่ครับผม นะ กิจกรรม ทดสอบ closed beta นะฮะวันนี้จะมีการแจกของมากมายนะครับในวิธีการเข้าและวิธีการลงนะครับตรงนี้นะวันนี้เนี่ยจะมีการแจก VP4 นะครับให้สำหรับคนที่ login ในวันนี้นะฮะอันนี้คือ วิธีการลงนะครับนะจะได้เป็น VP4 นะครับ ก็ เหมือนประมาณว่า test ระบบเติมเงินนะฮะเพราะว่าการเติมเงินเนี่ยระบบ VP เราจะขึ้นนะก็สามารถจะปลดล็อกอะไรต่างๆได้หลายๆอย่างนะครับผมซึ่ง ของนะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะของจากกิจกรรมนะครับที่เรา ได้รับนี่ฮะจะมีอ๋ออีกอย่างหนึ่งสังเกตดูจุดแดงนะฮะอันไหนที่มีจุดแดงแสดงว่าเราจะมี action อะไรเกี่ยวกับมันนะสามารถจะรับของได้นะอย่างเช่นนี่ครับ login ครั้งแรกก็จะได้เพชรมาแล้วก็ได้เสื้อมาฮะ จัดไป อันนี้ครับ VP อยู่อันนี้นะฮะการ์ด VP ระดับ4นะครับถาวรด้วยนะฮะรับไป ได้ตังค์อีกโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย ล้านหนึ่งนะครับนะฮะ 1,000K แล้วก็ได้พันเอเพชรอีก 2,000 นะครับได้ปืนด้วยนะฮะได้เนื้ออีกนะครับ นะฮะน้องไก่ก็กินไปนะ น้องไก่นี่ก็คือเหมือน Energy นะครับถ้าเกิดไม่มี Energy ก็ ลง dungeon ไม่ได้ครับนี่ครับตัวนี้นะครับอันนี้คือเงินนี่คือ Energy นี่คือเพชรโอ้ตังค์ผมเยอะมากนะครับ นี่ฮะนี่คือระบบเติมเงินครับตรงนี้นะนี่การเติมเงินครับ อ่ะ ระบบต่างๆจะค่อยๆทยอยขึ้นมาหลังจากที่เราผ่าน mission ต่างๆนะครับ นี่ฮะนี่ระบบ skill ฮะ ก็ skill มีอยู่ประมาณ2แบบนะคือ skill activate ก็ skill ติดตัวครับ skill ก็คือ passive ฮะอัพไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะมันจะติดตัวเพิ่มความสามารถให้เรานั่นเองส่วน skill activate คือ skill ที่กดใช้นะฮะนี่ครับ ก็จะมีหลาย skill นะฮะ เมื่อเราถึงก็จะสามารถจะเรียนได้นะฮะอันนี้มีหลายอันเลยมีเลเซอร์ด้วยปืนใหญ่ นะฮะขึ้นมาทำไมปิดไปก่อนนะครับอันนี้อัปเกรดได้ด้วยครับเอาเงินอัพครับนะฮะนี่ฮะเงิน นะเขาให้เรามาเยอะก็จัดซะหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้คือการจัด skill จัดยุทธภัณฑ์แรงต่างนะครับนี่ฮะ นะครับการจัด skill ว่าอันไหนจะเอาไหนไว้ตรงไหนยังไงนะฮะอันนี้ โอเค โอเคครับ นะครับอยากจะเปิดระบบใหม่ทำยังไงฮะเล่นให้ผ่านก่อนนะครับ ตามเนื้อเรื่องไว้ครับ ผู้เล่นที่อยู่ในเมืองนี้นะฮะก็คือ player หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะเจอเยอะเหมือนกันนะ หลายตัวเลยครับ โอเคฮะ นอกจากนี้เนี่ยเหมือนจะมีระบบ costume ด้วยนะครับผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไปลุยตาม quest ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมาตาม อีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ก็จะให้เนื้อ5ประมาณนี้เข้าไปต่อสู้ได้ของด้วยนะเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ฮะผมแต่ส่วนตัวผมว่าภาพก็สวยนะผมชอบภาพอ่ะน่ารักดี นะฮะ เหมือนเอาการ์ตูนดังหรือตัวละครดังๆหลายๆตัวมายำๆกันโอ้ยมีเก็บปืนเอสปืนเอส เฮ้ยมันมีหมดไหมเนี่ยปืนกระจายครับ โอ้โหดู skill ไว้ก่อน เฮ้ยไฟนี่เหยียบตายปะ ไม่เดินไม่ลดวะ ไหนฮะเจอบอสอะไร skill ไว้ก่อนไฟฟ้าช็อตไปโอ้โห เมมจริง นะครับ จากเมืองเด็ก
新装備をゲットして身につけたらもっと強くなるよ。スキルを学べば戦闘力を増強することができるよ。新しいス キルが学べることを意味するよ。
โอเคฮะหลังจากที่เรา level up นะครับก็จะมี skill ใหม่ขึ้นมาที่บอกไปตะกี้นะฮะ โอเค แล้วก็มีการได้ปืนใหม่ด้วย อัปเกรดปืนนี่ครับ ซึ่งผมจะต้องได้ดิ ผมเป็น VP 1อ่ะ มันรับของตรงไหนเนี่ย อ๋อ ปืนกระจายอันนี้ฮะ นี่คืออะไร เติมตังค์ โอเค นี่ครับ ขอไปจิ้มตัวเองก่อน นี่ฮะ นี่ครับ มีชุดแฟชั่นด้วยฮะ เท่จริง แม่เจ้า โอ้โห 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 เฮ้ย นี่มันคุ้นๆนะ <laughs> คุ้นๆนะ อะไรมั้ยเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะฮะ ชุด นี่ครับกำลังจะมาเลย Civil War นะฮะ ตามนั้นครับ มีชุด costume ให้ใส่เท่ๆด้วยครับ นี่ฮะ โอเค ชุด costume นี่บวก stat ด้วยนะ โอเค มีอะไรให้ใส่อีกนะฮะ ปืน นี่ฮะ มีการทดลองให้ปืนอัปเกรดได้ด้วย นี่ครับ นะครับ อัปเกรดได้ด้วยเหมือนกันที่ตอนนี้อัปเกรดไม่ได้ อันนี้อัพไม่ได้ กำ โอเค ไปต่อ ไปร้านปืนก่อน เฮ้ย ได้กล่องรับก่อนนะฮะ ลืม เอาเงิบครับ มา ต้องมี skill ใหม่ laser beam นะยังกับไซคอป อะไรอะไร โอ้โห แม่มจริง อะไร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  โอ้ยอะไรอะไร ตัว auto สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เลเวล5นะ จะสามารถใช้ระบบ auto ได้ก็คือเราไม่ต้องเล่นเองนะครับ ปล่อยให้มันยิงเองนั่นเองฮะ โอเค เดี๋ยวระบบจะสอนเราเรื่อยๆฮะ นะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้เติมเงินได้ปืนเทพนะ โอเค เฮ้ยผมกดเป็น VP ยังเนี่ย ยังไม่ได้กดเลยเนี่ย เดี๋ยวรับของก่อน กระเป๋ายังไม่ได้จดใช้เลย ปืนเทพอยู่นี่ ปืนเทพอยู่นี่ ลืม อ่ะ ปืนเทพที่ได้มาตะกี้ฮะ โอ้โห นี่ครับ พลังต่อสู้เพิ่มนะครับ เทพเลย อันนี้อัปเกรดได้ปะเนี่ย ฟังก์ชันนี้ยังไม่เปิดเพราะเวลไม่ถึงนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก อันนี้ก็ใช้ด้วยฮะ อันนี้เป็น VP4 นะ VP4 แล้ว เราก็จะได้ของ VP4 นะครับ ได้มา นะครับ พวกนี้ฮะ นี่ฮะ มีถึง VIP 16 ครับ ประมาณนั้น โอเค ยังโหดอะเขาบอกตรงนี้ ไปครับ ลองปืนใหม่หน่อย โอ้โห ปืนใหม่มัน แม่โจ้ จะโหดไปไหนเนี่ย เต้นเก่งด้วย ปืนใหม่นี้มันแรงจริง โอเค เรื่อยละเสร็จแล้วครับ ไปอย่างไวเลยฮะ เงียบ เนี่ยความเก่งของเราให้สังเกตจากพลังต่อสู้นะครับ นี่ครับ ยิ่งพลังเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเก่ง โอเคฮะ เมื่อเล่นถึงเลเวล10นะครับ เราก็จะสามารถรับ ใส่พระพิพากษาได้นะฮะ เป็นของรางวัลนะครับ อันนี้ฮะ ซึ่งมันก็คือปืนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรามีปืนที่เทพกว่านะครับ เพราะเราได้จากการเติม VP มานะครับผม นะครับ แล้วก็ เลเวล10เนี่ยจะสามารถเปิดระบบการอัปเกรดได้ด้วยครับ นี่ฮะ ตะกี้เราอัพไม่ได้เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนั่นเองนะครับ เราไปดูปืนกันก่อนนะครับ อันไหนที่เราได้มาตะกี้นะฮะ อันนี้นะฮะ ดูตัวอย่างได้ด้วยครับ นี่ฮะ นี่มันแสงๆอย่างนี้ครับนะ แต่บอกตรงว่าปืนเติมตังค์นะฮะ ที่เราใส่อยู่เนี่ยโหดกว่าเยอะครับ โอเค นะครับ อันนี้เมื่อ 15 ก็จะรับตังค์ได้นะ ก็จะมีระบบที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆเล่นนะครับ ได้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้ ก็รับของไปนะฮะ นี่ครับ ระบบช่วยเล่นเยอะนะ เกมนี้ไม่ต้องห่วง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาอัปเกรดกันต่อ นี่ครับ ครับ อัปเกรดใช้ตังค์อัปเกรดครับ นะฮะ เรียบร้อยฮะ เทพเลย แรงมาก ขอบอก โอเค หลังจากนั้นครับ ก็จะมีระบบ mission หรือว่าภารกิจนะครับ ขึ้นมาเนี่ยฮะ ก็จะมี quest ภารกิจประจำวันนะฮะ อะไรขึ้นมาให้เราสามารถที่จะ ทำได้ครับ แล้วก็จะได้รับรางวัลนะครับ ในแต่ละวันไปนะครับ นี่ฮะ สามารถกดไปปุ๊บ ก็จะ auto วิ่ง quest ให้เลยนะฮะ นี่ครับ นะ ตะกี้ ฉากแรกนะครับ 10 ฉากเราผ่านมาแล้ว ต่อไปก็เป็นฉากต่อไปครับ นะฮะ นี่ครับ โรงงานใต้ดินไปเลย นี่ครับ นี่ครับพอเราย้ายเมืองมานะครับผม ก็จะเป็นการย้ายฉากนะครับมาด้วยนะฮะ โอเคฮะก็จะพบกับเพื่อนใหม่นะฮะเห็นปะนะครับ เป็นเมืองไปอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะมีภารกิจให้ทำนะภารกิจเรื่องมีภารกิจหลักภารกิจรองนะครับเลือกเอาเลยจะทำอะไรนะฮะ
ねえ、もっとたくさんのコインが欲しい？
อันนี้เป็นการยกสล็อตนะฮะ นี่เล่นฟรีไปก่อนมันคืออะไรวะเขาด้วย ได้ตังค์นะครับอันนี้ตังค์ทวีคูณนะฮะเอาไปเลย เอาตังค์ไปโมตังค์นะฮะเอาตังค์ไปเปลี่ยนเป็นเงินนะฮะ นะครับปั๊มเงินแล้วนี่คือ มือผมเร็วอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงฮะภารกิจ เยอะเลยนะฮะแม่โจ โอเค นะครับอ๋อลืมบอกไปว่า ถ้าเกิดเราทำ ผ่านด่านแล้วก็ได้3ดาวนะครับเก็บดาวให้ครบจะสามารถรับของรางวัลได้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรทีนี้ผมขอโต้กันแล้วกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับปืนโหดมากเขาบอกตรงๆสายเติมนี่โหดจริงฮะสำหรับเกมนี้แต่สายฟรีก็เล่นได้นะ นี่ครับ โอเค นี่ฮะก็ตอนนี้ฮะตรงนี้ถ้าเกิดเราเก็บ3ดาวครบนะครับนี่ครับก็จะรับรางวัล ได้ด้วยครับ โอเคนะฮะฉากนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดเก็บครบก็จะรับรางวัลได้ โอเคฮะหลังจากที่ level up อีกแล้วนะครับก็จะมีระบบใหม่ขึ้นมา อันนี้ระบบยีนนะครับยีนมันคืออะไร ก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นการ เพิ่มความสามารถนะครับนี่ฮะ
しょっちゅう帰ってきて
ต่างๆให้กับตัวละครเรานะครับนี่ฮะ
合成する起因があるかどうか
ก็จะมีหลายๆอย่างเลยพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็ใช้เงินกับใช้พวกวัตถุดิบอะไรอย่างนี้นะฮะนะครับอัปเกรดความสามารถครับผม
チェックしてね。
นะครับ จริงๆแล้วระบบนี้มันมีเยอะนะแต่ว่ามันจะค่อยๆเปิดเมื่อเราเลเวลถึงนะครับนะ ค่อยๆเล่นไปอะไรประมาณนี้ฮะนี่ครับจะได้ของได้อะไรมานะครับ มีฉายาด้วยนะเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน นี่ฮะแล้วก็พลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตามที่เราใส่ฉายาฮะ โอเคฉายาก็ขึ้นบนหัวอย่างนี้ฮะ โอเคฮะนอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งระบบนะครับที่จะสามารถให้เพื่อนๆที่เล่นสายฟรีเนี่ยครับเล่นกันอย่างสบายตัวสบายใจเพราะว่ามีระบบล็อกอินลงชื่อรายวันอย่างนี้ครับนะวันที่1ก็ได้เนื้อไปวันที่2ก็ได้ของ ไอเทมไป3วันที่4อย่างเงี้ยก็จะได้ของไปนะครับเมื่อเก็บครบเนี่ยก็จะได้ทางด้านของ ของไปเรื่อยๆนะครับนะเป็นระบบที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆเล่นได้แบบสบายใจนะสายฟรีก็เล่นได้ครับ นะครับแล้วก็มีการ อันนี้นี่เป็นการอธิษฐานพรนะเหมาะสำหรับการเติมตังค์นะครับก็คือการเอาตังค์เนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินครับเอาเพชรไปเปลี่ยนเป็นเพชรก็คือ เรา ใช้ 88 diamond นะครับนะเพื่อทำการสุ่มแล้วก็จะมีโอกาสได้รับเพชรที่มากขึ้นนะครับ 1-2 เท่านะประมาณนี้ 1.2 เขาบอก อย่างนี้ผมมีอยู่ 88 เพชรใช่ไหมผมลงทุนปั๊บอธิษฐานปุ๊บผมอาจจะได้เยอะกว่าเดิมนี่ฮะ เป็น 175 นะครับแล้วก็ชื่อขึ้นเลยว่าเราใช้เท่านี้แล้วก็ได้คืนมา 175 เพชรนะครับครั้งต่อไปใช้ 888 เพชรนะฮะกดไปปุ๊บ ได้คืนมาเป็น 1,110 นะครับก็คือเหมือนเอาเพชรไปโมเพชรอะครับครั้งต่อไปฮะใช้ 1,888 เพชรก็กดเข้าไปครับนี่ฮะคือยังไงตังทวีคูณแน่นอนนะฮะคือตังเพิ่มเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดเรามียอดถึงนะฮะครั้งต่อไปก็ใช้ทั้งหมด 3,888 เพชรก็จะมีโอกาสได้รับ 1.2 ถึง 2 เท่านะครับคือยังไงก็ตังเด้งอย่างเดียวนะฮะอันนี้เนี่ย เป็นเหมือนระบบปั๊มตังครับนะแต่ว่าใช้ได้แค่ ครั้งเดียวนะครับไปเรื่อยๆนะอย่างนี้ครั้งต่อไปก็ใช้เท่าไหร่เนี่ยนะ588นะฮะก็นี่ครับแต่ว่าตังค์ไม่พอก็จบเท่านี้นะฮะ โอเค นี่ครับตังค์ผมก็เพิ่มมาแล้วเห็นปะ เหมือนการโมครับนะเหมือนการ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ stream มาพอสมควรแล้วนะครับเอ้ยทำไม่ใช่ stream เนี่ยวันนี้ทำคลิปนั่นก็เหมือน stream มาแหละนะแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีระบบที่เยอะกว่านี้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดนะครับผม ก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยฮะในวันแรกที่จะเล่นเลยที่เล่นเนี่ยครับขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจริงมันมีระบบอีกเยอะนะครับอีกหลายอย่างเลยให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง sample นะฮะขำๆนิดๆหน่อยๆเอานะครับผมนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ครับโอเคก็ใครที่ยังไม่เล่นนะครับสามารถจะโหลดมาเล่นเลยเล่นในวันนี้ยิ่งดีเพราะวันนี้เนี่ย login วันนี้เนี่ยแจก VIP 4นะครับนะฮะ นะครับวันอื่นอาจจะไม่ได้ VIP 4นะจ๊ะ นี่ครับ นอกจากนี้ เรายังสามารถที่จะไปเช็คตัวละครผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะว่าเขาใส่อะไรเขาชื่ออะไรเขามีอะไรบ้างนะยังไง ก็ไปใกล้ๆฮะยิงอยู่ใกล้ๆเลยนะครับหรือมันจะมีลูก สัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปจิ้มชาวบ้านได้ครับว่านี่เขาใส่อะไรอยู่ นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างเรากับเขาใครเก่งกว่ากันได้ด้วยนะโอเคประมาณนี้ครับผม อ่ะโอเคฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวขอตัวไปเก็บเวลก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้านะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะเกี่ยวกับเกม Girls Reload นะครับผมวันนี้ต้องไปละเดี๋ยวไปยิงซอมบี้ก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ